จากแตงโมมาเรื่องของน้ำมันกันมั่งค่ะน้ำมันเคี่ยวอะไรคนบอกว่าอะไรน้ำมันเคี่ยวน้ำมันตู้หนวดไม้ไม่ใช่ค่ะน้ำมันเคี่ยวเป็นน้ำมันดีเซลนี่แหละแต่ว่าเขาใส่สารสีเขียวลงไปเพื่อให้มีความแตกต่างกับน้ำมันที่ใช้บนบกนะคะ
นะครับ ครับ ไม่ใช่นะ ครับ ครับ ครับ
ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานค่ะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะคณะทำงานเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบควบคุมเฝ้าระวังการทำประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายได้ลงพื้นที่ไปที่อู่เรือปราโมทค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งก็เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายตามการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการฉ้อโกงน้ำมันเขียวค่ะและก็เรียกแต่ว่านะคะก็เป็นการตรวจค้นพื้นที่
ครับ
19 จุดใน 8 จังหวัดไม่ไหวเป็นจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาครเพชรบุรีชุมพรสุราษฎร์ธานีเรากันนะคะนครศรีธรรมราชสงขลาและก็ปัตตานีที่นี่แหละค่ะก็พบว่ามีการกระทำความผิดในฝั่งอ่าวไทยลักษณะเดียวกันกับฝั่งอันดามันนั่นก็คือการนำเอาทะเบียนเรือมาสวมสิทธิ์ไปเติมน้ำมันเขียว
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาค่ายกันบนบกเลยทีนี้สามารถจับกุมเรือกระทำความผิดได้ถึง4ลำค่ะไปฟังเสียงของทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันค่ะ
ครับ
วันนี้ เราตรวจค้นนะครับทั้งหมดเนี่ย19 จุดนะครับนะแล้วก็จับกุมที่จับกุมแล้วนะครับนะก็คือเรือประมง4ลำนะครับที่เติมน้ำมันเขียวเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตโดยไม่มีสิทธิ์ในการเติมน้ำมันเขียวที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะเห็นได้ว่าเป็นเรือประมง ที่ขึ้นคานแต่ยังใช้โค้ดเนี่ยไปเติมน้ำมันเขียวอยู่แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามีเรือประมง ที่มาสวม ชื่อเรือลำนี้แล้วก็ เอาสิทธิ์ของเรือลำนี้ไปเติมน้ำมันเขียวนะแล้ว แทงเกอร์เนี่ยก็ต้องรู้เห็นเป็นใจด้วยไม่งั้นเติมน้ำมันเขียวไม่ได้ นะครับดังนั้นเหล่านี้เป็นความผิดทุกส่วนนะครับวันนี้เราจะขยายผล จากการรวบรวมพยานฐานทั้งหมด ถ้า พบการทำผิด ส่วนใดก็ดำเนินคดีทั้งหมดแล้วไม่ว่าการทำผิดครั้งนี้จะไปเกี่ยวข้องกับ บริษัทใดก็ตามหรือสมาคมใดก็ตามนะครับนะเราจะดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะฮะทั้งรายบุคคลทั้งรายบริษัทและรายสมาคม นะฮะ
ครับสำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเป็นการขยายผลหลังจากเพราะว่าจำนวนเรือที่ได้รับอนุญาตให้ทำประมงเนี่ยลดลงจากเดิมเนี่ย 10,000 ลำนะครับปัจจุบันนี้เหลือ 7,000 ลำในปี 2565 แต่ปริมาณการใช้น้ำมันเขียวยังมีปริมาณเท่าเดิมเมื่อมีการตรวจสอบก็พบว่าขบวนการลักลอบน้ำมันเขียวขึ้นมาขายบนฝั่งนี่ก็ยังคงมีต่อเนื่องและยังมีการลักลอบเติมน้ำมันให้เรือประมงต่างชาติที่เข้ามาหาปลาในทะเลไทยเพราะว่าน้ำมันเขียวเนี่ยก็คือเมื่อที่น้องซี่โบบอกไปก็คือเป็นน้ำมันดีเซลธรรมดานี่แหละแต่ว่าถูกว่าท้องตลาดประมาณ6 บาทต่อลิตร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยเข้าไปอุดหนุนเพื่อช่วยผู้ประกอบการประมง ให้สามารถทำประมงแบบถูกกฎหมายในราคาต้นทุนที่ไม่สูง
ก็เรียกว่ามีการยกเว้นภาษีสรรพสามิตนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะยังพบว่ามีบริษัทใหญ่เกี่ยวข้อง5บริษัทค่ะก็คือบริษัทมนตรีทวีสิน2004จำกัดบริษัทไทยแลมทองคาน้ำมันประมงจำกัดและก็ห่อจกปัตตานีรวมโชคบริษัทดับเบิลดีปิโตรเลียมจำกัดและก็บริษัทซีไลออนจำกัดค่ะทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมมีเรือสถานีน้ำมันบริการน้ำมันดีเซลนะหรือว่าน้ำมันเคี่ยวเป็นของตัวเองและก็เป็นการกระทำลักษณะกระบวนการค่ะที่ว่ามีเรือประมงเรือสถานีน้ำมันนะคะหรือว่าแทงเกอร์รวมไปถึงสมาคมประมงเข้าไปเกี่ยวข้องหากว่าพบหลักฐานจะดำเนินคดีอาญาอย่างเด็ดขาดและก็เพราะว่าการฉ้อโกงน้ำมันเขียวเนี่ยทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียงบประมาณไปว่า700ล้านบาทต่อปีไม่ฮิตไม่หุยเลยนะคะ
ครับ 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 ครับผมนะครับนี่ก็ถ้าฐานลงมาเองนี่ก็แน่นอนว่าจะมีการสืบสวนอย่างเข้มข้นแน่นอนนะครับ
ค่ะ